กลับมาพบกันใน EP 3 นะคะ ในเรื่องของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ ในใบงานนี้นะคะ ใน EP นี้จะเป็นการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ โดยการใช้สูตร เพราะบางสมการนะคะ ไม่สามารถใช้วิธีแยกสองวงเล็บหรือแยกตัวประกอบได้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะคะ สูตรของ ครูขออนุญาตเขียน ในกระดาษนี้นะคะ เพื่อให้เห็นได้ชัด สูตรของสมการ เชิง กำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเช็ค สิ่งที่เราต้องเช็คเลยก็คือ รูปแบบนะคะ อันนี้คือรูปทั่วไป สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ จะมีรูปทั่วไปเป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0นะคะ เราต้องจัดให้อยู่ในรูปนี้ก่อนนะคะ โดยที่ x เนี่ยเป็นตัวแปรนะคะ แล้วก็ a b c เป็นค่าคงตัวหรือ เขาเรียกว่าสัมประสิทธิ์นั่นเองนะคะ แล้วตัว a เนี่ยต้องไม่เท่ากับ0นะคะ เพราะถ้าเท่ากับ0ปุ๊บ เอามาคูณกับ x กำลังสอง ตัวนี้ก็จะหายไป นะคะ ก็จะไม่เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ เขาบอกว่าถ้า b กำลังสองลบ 4ac มากกว่าหรือเท่ากับ0นะคะ จะมีจำนวนจริง สูตรนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ให้นักเรียนเติมสูตรลงไปนะคะ จากสูตรของเขาก็คือ x เท่ากับ ลบ b บวกลบ square root นะคะ b กำลังสองลบ 4ac แล้วก็ทั้งหมดจะส่วนด้วย 2a ค่ะ อันนี้คือสูตรของเขานะคะ ที่เราจะเอาไปใช้ในวันนี้ค่ะ นี้นะคะจะใช้ในกรณีที่ b กำลังสองนะคะลบ 4ac ก็คือตัวข้างใน square root เนี่ยค่ะ มากกว่าหรือเท่ากับ0ต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0นะคะ ถึงจะมีคำตอบนะคะ แต่ถ้าสมมุติ เราทำการเช็คแล้วว่า b กำลังสอง ลบ 4ac น้อยกว่า0นะคะ คือมีค่าติดลบนะคะ ก็จะไม่มีคำตอบนะคะ ไม่มีจำนวนจริงที่เป็นคำตอบของสมการนะคะ ก็ถือว่าไม่มีคำตอบนะคะ นักเรียนเติมตรงนี้นะคะ มันจะมี มุมล่างสุดตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้า b กำลังสองลบ 4ac นะคะ มากกว่า 0 จะมี สมการเนี่ยจะมีอยู่ที่ด้วยกันทั้งหมด 2 คำตอบค่ะ 2 คำตอบนะคะ อันแรกเป็น 2 คำตอบนะคะ แต่ถ้า b กำลังสองลบ 4ac เท่ากับ 0 เลยนะคะ ถ้าได้ค่าเท่ากับ 0 เลย สมการตัวนี้จะมีแค่ 1 คำตอบนะคะ มี 1 คำตอบ แล้วก็สุดท้ายเขาบอกไว้ให้แล้วนะคะ b กำลังสองลบ 4ac ถ้าน้อยกว่า 0 จะไม่มีจำนวนจริงที่เป็นคำตอบนะคะ เป็น 2 คำตอบ 1 คำตอบ แล้วก็ไม่มีคำตอบนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ สัก 1 ข้อนะคะ 1 ข้อ เอาเป็นข้อที่ 3 แล้วกันนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ในข้อที่ 3 นะคะ เราต้องทำการจัดรูปก่อนนะคะ จัดรูปให้ได้เป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ 0 ซึ่งตัวแปรในข้อ 3 นี้เป็น y นะคะ เราไม่ต้องเปลี่ยนจาก y เป็น x นะคะ แค่จัดรูปแบบให้เป็นแบบนี้ก็พอนะคะ ให้เหมือนรูปทั่วไปนี่ก็พอ ก็คือย้ายนะคะ ทำการย้าย 2 ตัวนี้ มาไว้ฝั่งซ้ายนะคะ จากตัวนี้เป็น 3y เฉยๆนะคะ พอย้ายข้างก็จะเป็นลบ 3y ลบ 10 นะคะ พอย้ายไปอีกฝั่งก็จะกลายเป็นบวก 10 เท่ากับ 0 ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ รูปแบบเหมือนกัน ถ้าเป็นตัว y ก็ต้อง y ทั้งสมการนะคะ อันนี้เป็นรูปทั่วไปเฉยๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวแปร x นะคะ เป็นตัวแปรอะไรก็ได้นะคะ ตามโจทย์เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็หาค่า a b c ค่ะ เพราะว่าเราจะเอาไปแทนในสูตรนะคะ a b c ของเรานะคะ a ก็คือตัวข้างหน้า y กำลังสองนะคะ สังเกตว่าไม่มีตัวอะไรเขียนอยู่ เราจะนึกไว้เสมอว่าตัว a เนี่ยต้องมีค่าไม่เท่ากับ 0 นะคะ ต้องไม่เท่ากับ 0 ถ้าไม่เป็นลบก็เป็นบวก แต่ตัวนี้คือไม่มีเลยแสดงว่า มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ เพราะ 1 คูณอะไรก็จะได้ตัวมันเองนะคะ ต่อไปนะคะ b จะอยู่หน้า x นะคะ หน้าตัวแปรที่เป็นกำลังหนึ่ง ดังนั้นตัวนี้คือตัว b เพราะ ดูเครื่องหมายด้วยนะคะ ถ้าเครื่องหมายติดลบเราก็ต้องเอาค่าที่เป็นลบมานะคะ ก็จะได้เป็นลบ3ส่วน c เทียบกันตำแหน่งต่อตำแหน่งเลยนะคะ c หาค่าเป็นบวกนะคะ c ก็จะได้ 10 นะคะ แล้วเราก็ทำการเช็คค่ะ เช็ค b กำลังสองลบ 4ac นะคะ เช็คก่อนว่ามีคำตอบ หรือไม่มีนะคะถ้ามีคำตอบเนี่ย ถ้ามากกว่า0นะคะ อย่างที่เราบอกไปเมื่อตะกี้ที่เติมข้างล่างนะคะถ้ามากกว่า0เนี่ยจะได้2คำตอบนะคะถ้าเท่ากับ0เลยก็จะมีแค่1คำตอบ แล้วก็ถ้าน้อยกว่า0ก็จะไม่มีคำตอบนะคะเราก็จะทำการเช็คก่อน เราก็แทนค่าเลยนะคะ b กำลังสอง ก็คือลบ3ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะต้องเติมวงเล็บด้วยนะคะ แล้วก็ลบ4 a คือ1นะคะ c คือ10ลบ3กำลังสองกับ3กำลังสองเนี่ยค่าเท่ากันเพราะว่ากำลังเป็นเลขคู่นะคะตัวเครื่องหมายลบจะหายไปนะคะก็คือลบ3คูณลบ3 3 3ก็เป็น9นะคะ ลบกับ 4ac เอา4นะคะ คูณ1ก็ได้4พอ4ไปคูณ10ก็เป็น40นะคะ เห็นไหมคะว่าตัวน้อยลบตัวมากค่ามันจะต้องติดลบแน่นอนนะคะ ก็เราเอาค่าของ2ตัวนี้มาลบกัน40ลบ39ลบ9เหลือ31นะคะเห็นไหมคะว่าค่ามันติดลบซึ่ง มันเป็นไงคะน้อยกว่า0ตัวที่ติดลบก็คือมีค่าน้อยกว่า0หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ ไม่มีคำตอบค่ะ เราก็ ตอบเลยนะคะ ดังนั้น ไม่มี จำนวน จริงใด ตัวนี้เราที่เราสรุปตรงนี้นะคะเราไปดูข้างล่างสุดนะคะข้างล่างสุดของหน้าเลยนะคะ ที่บอกว่าเงื่อนไขตัวนี้น้อยกว่า0แล้วก็มาตอบได้เลยนะคะ ไม่มีจำนวนจริงใด เป็นคำตอบ ขยับนิดนึงนะคะ ของ สมการ ดังนั้นข้อนี้ไม่มีคำตอบนะคะ ข้อนี้ไม่มีคำตอบ เดี๋ยว เราจะยกตัวอย่างข้อที่มีคำตอบอีกสักหนึ่งข้อนะคะ จากว่าข้อ3เนี่ย เป็นสมการที่ไม่มีคำตอบนะคะเพราะฉะนั้นครูก็จะยกตัวอย่างให้อีกหนึ่งข้อนะคะ เอาเป็นข้อที่1เลยนะคะ วิธีการทำเหมือนเดิมค่ะดูก่อนนะคะว่าเขาจัดอยู่ในรูปแบบของ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0หรือยัง อันนี้เห็นไหมคะว่าฝั่งขวาเนี่ยมี0แค่ตัวเดียว แสดงว่าเขาจัดรูปแบบให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็หาค่า a ค่า b แล้วก็ค่า c ค่ะ A นะคะ เหมือนตะกี้เลยค่ะ ถ้ามี x ตัวเดียวหรือ y ตัวเดียวกำลังสองตัวเดียวโดดๆแบบนี้นะคะ แสดงว่าตัวที่อยู่ข้างหน้าคือเลข1ค่ะ ต่อไป b นะคะ เราเทียบเลย b ก็คือเลข5นะคะ c ครั้งนี้ติดลบนะคะ ก็เป็นลบ6ได้แล้วนะคะ a b c แล้วเราก็จะมาเช็คนะคะ b กำลังสองลบ 4ac นะคะ ว่าได้มากกว่า0เท่ากับ0หรือน้อยกว่า0นะคะ แล้วเราก็แทนค่าลงไปนะคะ b ขออภัยค่ะ b คือ5นะคะ จะเป็น5กำลังสองลบ4 a คือเลข1นะคะ แล้วก็ c คือเลข6ค่ะ5กำลังสองก็คือ5คูณกันอยู่2ตัวนะคะ5 5ก็เป็น25และทีนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันมีลบกับลบ3ตัวเนี้ยเขาทำอะไรกันอยู่คะ ถ้าติดกันแบบนี้แสดงว่าคูณกันนะคะ เราสามารถคูณจากฝั่งไหนไปฝั่งไหนก่อนก็ได้นะคะ แต่เราดูตรงนี้ก่อนนะคะ คือลบกับลบ เมื่อลบมาเจอลบนะคะ เครื่องหมายก็เปลี่ยนกลายเป็นบวกนะคะ ลบตัวนี้ก็หายไปแล้วนะคะ เหลือ4คูณ1คูณ6 4คูณ1ก็ได้4นะคะ เพราะ1คูณอะไรก็จะได้ตัวนั้นเนาะ ต่อไปได้4แล้ว4เอามาคูณกับ6 4 6 24นะคะ ได้เป็น49นะคะ49มากกว่า0ค่ะ แสดงว่ามีกี่คำตอบ มี2คำตอบนะคะ อย่างที่เราบอกไปนะคะ สมการข้อนี้มี2คำตอบนะคะ เราก็นำสูตรที่เราบอกไว้เบื้องต้นนะคะ b กำลัง x นะคะ เท่ากับลบ b บวกลบ square root นะคะ b กำลังสองลบ 4ac แล้วก็ส่วนด้วยทั้งหมดนะคะ 2a นะคะ จากสูตรตัวนี้เราก็แทนค่าลงไปเลยนะคะแทนค่านะคะ ลบ b แล้วก็เติมตัวค่า b ลงไปนะคะ ค่า b ของเราคือเลข5เนาะเติม5นะคะ บวกลบ square root จริงๆตัวนี้เราหาข้างในนี้เราหาค่ามาแล้ว นั่นก็คือ49นะคะ เราสามารถเติม49ลงไปได้เลยเสร็จแล้วก็ทั้งหมดนะคะ ส่วนด้วย2คูณ a ก็คือเลข1นะคะ x ของเรา ตัวนี้นะคะ square root อย่างที่บอกการถอด square root ก็คือต้องหาตัวที่เป็นยังไงคะเหมือนกันนะคะ ตัวที่เหมือนกันนะคะออกมา ถ้า square root ก็คือต้องเหมือนกันอยู่2ตัวนะคะเราถึงจะถอดออกมาได้1ตัว ก็คือ1คู่ถอดออกมาได้1ตัวนั่นเอง49ก็มาจาก7คูณกับ7เห็นไหมคะ1คู่ตัวเนี้ยเราก็จะถอดออกมา ได้เป็นเลข7นะคะ ก็จะเป็นเลข7ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ส่วนด้วย2นะคะเพราะ2คูณ1ก็ได้2เราก็จะได้2คำตอบได้2คำตอบยังไงนะคะก็คือ ครูจะทำการแบ่งนะคะ มาแบ่งครึ่งนะคะให้ดูนะคะ ตัวนี้ตัวบวกลบเนี่ยค่ะสามารถแยกได้นะคะ เราก็จะเอา x เท่ากับลบ5นะคะ แล้วก็ ลบ7ฝั่งนี้เป็นลบ7นะคะส่วน2ฝั่งนี้ก็จะเป็น x เท่ากับลบ5บวก7เห็นไหมคะมันมีเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบซ้อนกันแบบนี้มันจะแยกออกมาได้เป็น2อันแบบนี้นะคะ2คำตอบ ตัวนี้ เมื่อลบ5แล้วลบเพิ่มไปอีก7นะคะ ก็จะกลายเป็นลบ12ส่วนด้วย2นะคะเราก็ทำการตัดทอนเลยนะคะ2 1 2 2 6 12เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับลบ6ค่ะ ฝั่งนี้ ลบ5บวก7มันอาจจะดูยุ่งยากนะคะนักเรียนสลับเลยค่ะ สลับตำแหน่งหมายความว่า ถ้าเราทำการสลับตำแหน่งนะคะ เราเอา7ขึ้นก่อน7มันไม่ได้ติดลบนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเอาลบไปใส่มันนะอย่าเอาลบไปเติมมันนะคะพอหน้า7เป็นบวกนะคะเวลามันมาอยู่ข้างหน้าสุดเราก็ไม่ต้องเติมนะคะ ลบ5เห็นไหมคะว่าหน้า5มันติดลบเราก็ต้องเอาไปเติม สลับตำแหน่งได้นะคะการบวกสลับที่ได้นะคะ เพราะตรงกลางเป็นบวกนะคะเราถึงเรียกว่าการบวก ทีนี้ ถ้าสลับตำแหน่งได้แบบนี้แล้วมันจะกลายเป็นการลบไปเลยเห็นไหมคะ เป็นการลบแบบง่ายๆไปเลย7ลบ5ก็เหลือ2 2ส่วน2นะคะตัดทอนไปก็เหลือ1นี่ค่ะเราได้ x มา2คำตอบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสรุปนิดนึงนะคะ ดังนั้น คำตอบ ของสมการ คือ 1เอาตัวที่น้อยกว่าขึ้นก่อนนะคะลบ6และ1เรียบร้อยค่ะ ข้อที่1 สำหรับใบงานนี้นะคะ จะเป็นการให้นักเรียนนะคะ โยงเส้นจับคู่นะคะคำตอบของสมการ กับสมการ กำลังสองนะคะ ตัวแปรเดียวนะคะ ก็คือ อย่างสมมุตินะคะ อันนี้ครูจะไม่ยกตัวอย่างให้นะคะ สมมติข้อที่ 1คำตอบเนี้ยเราไปแทนค่าแล้วมันได้สมการนี้ใช่ไหมคะ เอาคำตอบตัวเนี้ยไปแทนในสมการนี้แล้วมันถูกต้องนะคะเราก็โยงนะคะ จากเครื่องหมายนี้โยงเส้นมาจับคู่กันเลยนะคะ จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 10 ข้อนะคะ